จะออกจากป่าอยู่แล้วพี่น้อง จะออกจากป่าอยู่แล้วก็มาเห็นพี่ ดอกใหญ่ปานผึ้งหวานเลย นี่จ้ะ อุปซี นี่ ปาด เห็ดเกาลัดค่ะพี่น้อง เห็ดเกาลัด สวยงาม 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 ไปจ้า เห็นไหม มันก็ชื่นใจตรงนี้แหละพี่น้อง เวลาเก็บเฮาก็ชื่นใจ เฮาก็ชื่นชมนะ ของแซ่บอยู่กลางดินกลางป่า เห็นไหม สวยงามธรรมชาติจังซี่ล่ะ ก็ชื่นชมแบบนี้ล่ะพี่น้อง จ้า